สวัสดีท่านผู้ชมที่มีใจรักในการอ่านหนังสือนะครับวันนี้ชวนกันมาอ่านหนังสือจะพาท่านผู้ชมมาอ่านกฎหมายพรบระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สองห้าสี่เจ็ด นะครับซึ่งเราจะอ่านกันในมาตรา ห้าสิบสาม เกี่ยวข้องกับผู้มีอำนาจสั่งบรรจุและแต่งตั้งหรือที่เราเรียกย่อๆกันว่าผู้มีอำนาจตามมาตรา ห้าสิบสาม นั่นเองครับ ซึ่งการอ่านในครั้งนี้เนี่ยก็สืบเนื่องมาจากว่าเป็นผลของการอัปเดตปรับปรุงแก้ไข นะครับตามพรบแก้ไขเพิ่มเติมคำสั่งคสช.ที่ สิบเก้าทับสองห้าหกศูนย์ ซึ่งเป็นการย้ายถ่ายโอนอำนาจการบริหารงานบุคคลของกสจ.ไปให้กับอกคส.เขตพื้นที่การศึกษาอย่างที่ผมได้เคยอ่านนำเรียนท่านผู้ชมไปในคลิปต้นๆนี้แล้วนะครับวันนี้เราก็จะมาดูว่าผลกระทบของคำสั่งนี้นะครับส่งผลกระทบอย่างไรต่อผู้มีอำนาจสั่งบรรจุและแต่งตั้งของเรานะครับเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกตำแหน่งโดยเฉพาะท่านที่จะสอบครูผู้ช่วยรองผอ.โรงเรียนผอ.โรงเรียนรองผอ.เขตผอ.เขตนะครับซึ่งอันนี้เป็นข้อสอบฮิตติดชาร์ตเลยที่ออกกันแทบทุกครั้งนะครับสำหรับคำถามเกี่ยวกับผู้มีอำนาจตามมาตรา ห้าสิบสาม นี้ นะครับท่านที่ยังไม่มีเอกสารสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีในกลุ่ม Facebook ชื่อว่าชวนกันมาอ่านหนังสือเข้าไปในหัวข้อที่ชื่อว่าไฟล์แล้วก็ไปหา หัวข้อที่ชื่อว่ากฎหมาย สองห้าหกหก อัปเดตข้อมูลวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งผมก็ได้อัปเดตข้อมูลให้ท่านผู้ชมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ พูดถึงมาตรา ห้าสิบสาม ซึ่งเป็นมาตราที่เกี่ยวข้องกับผู้มีอำนาจสั่งบรรจุและแต่งตั้งเรานะครับถามว่าทำไมจะต้องเรียกผู้มีอำนาจตามมาตรา ห้าสิบสาม ด้วยชื่อยาวมากเลยผอ.เรียกไปเลยไม่ได้เหรอว่าเขาคือตำแหน่งอะไรตรงนั้นเรียกไม่ได้ครับเหตุผลที่เรียกไม่ได้ก็เพราะว่า ผู้มีอำนาจที่จะสั่งบรรจุแต่งตั้งข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในทุกๆตำแหน่งนั้นไม่เหมือนกัน นะครับ คนที่จะบรรจุครูผู้ช่วยนะก็คนหนึ่งคนที่จะบรรจุผอ.โรงเรียนรองผอ.โรงเรียนก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับหรือคนที่จะบรรจุแต่งตั้งผอ.เขตรองผอ.เขตก็เป็นอีกคนหนึ่งดังนั้นเราจึงไม่สามารถเรียกได้ว่าใครกันแน่ล่ะที่เป็นผู้มีอำนาจตามมาตรา ห้าสิบสาม แบบเจาะจงเฉพาะชื่อไปเราไม่สามารถเรียกได้ เพราะแต่ละตำแหน่งของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานั้น มีคนที่บรรจุแต่งตั้งหรือแม้แต่บอร์ดที่ทำหน้าที่ในการอนุมัตินั้นไม่เหมือนกันเราจึงต้องเรียกว่าผู้มีอำนาจตามมาตรา ห้าสิบสาม อย่างในทุกๆคลิปที่ผมได้บรรยายแล้วก็เอ่ยชื่อว่าผู้มีอำนาจตามมาตรา ห้าสิบสาม นี้นะครับ การท่องจำหรือการอ่านในเรื่องของผู้มีอำนาจตามมาตรา ห้าสิบสาม นั้นเราจะจำแต่ละตำแหน่งว่าใครเป็นคนบรรจุใครเป็นคนแต่งตั้งและอนุมัติหรือให้ความเห็นชอบโดยบอร์ดหรือคณะกรรมการใดเราจะจำกันอยู่สามอันนี้ครับแล้วข้อสอบเขาก็จะถามประมาณนี้นะครับเป็นข้อสอบฮิตติชาร์ตที่ออกทุกสนาม เริ่มตั้งแต่ข้อแรกนะครับทุกตำแหน่งที่มีวิทยาฐานะเชี่ยวชาญพิเศษไฮไลท์ไว้นะครับเชี่ยวชาญพิเศษนะผมขออนุญาตเรียกคศห้านะครับขออนุญาตเรียกอันดับนะอันดับคศห้านะครับซึ่งคศห้าเนี่ยจะต้องผ่านการอนุมัติจากกคสเน้นย้ำว่าโดยอนุมัติกคสนะครับไม่ใช่โดยความเห็นชอบนะโดยอนุมัตินะครับเพราะในช้อยจะต้องมีหลอกเราแน่นอนว่าจะเป็นโดยอนุมัติหรือจะเป็นโดยความเห็นชอบนะลักษณะต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นเราต้องท่องจำให้ได้กคสต้องอนุมัตินะครับต่อมาครับคศห้าผู้บังคับบัญชาสูงสุดของส่วนราชการในที่นี้ก็คือท่านเลขาธิการกพฐนะครับเป็นผู้สั่งบรรจุนะครับตรงนี้มี keyword มาสองคำแล้วนะครับอนุมัติโดยใครกคสใครเป็นคนบรรจุเลขาธิการกพฐครับเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดของส่วนราชการของเรานะต่อมาให้รัฐมนตรีเจ้าสังกัดก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนั่นเองนะครับเสนอนายกรัฐมนตรีเพื่อนำความกราบบังคมทูลพระมหากษัตริย์นะครับอันนี้ขีดเส้นใต้นะครับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งดังนั้นสรุปครับสำหรับตำแหน่งขออนุญาตเรียกตำแหน่งคศห้านะกันนะครับเรียกแบบพื้นๆเนี่ยจะได้เข้าใจกันนะครับจริงๆคำว่าคศห้าคืออันดับนะมันเกี่ยวข้องกับเงินเดือนนะครับคศห้าไม่ใช่ตำแหน่งไม่ใช่วิทยาฐานะแต่เป็นอันดับนะแต่ในที่นี้ถ้าการบรรยายผมเรียกคศห้าว่าตำแหน่งก็ขอให้ท่านเข้าใจว่ามันคืออันดับนะครับเดี๋ยวในคลิปต่อไปผมจะมาฝึกให้พวกเรารู้จักที่จะอ่านในส่วนของอะไรเรียกว่าตำแหน่งอะไรเรียกวิทยาฐานะอะไรเรียกอันดับนะครับและอะไรเรียกขั้นสิ่งเหล่านี้ไม่เหมือนกันนะครับแต่คลิปนี้เนี่ยโฟกัสไปที่ผู้มีอำนาจสั่งบรรจุและแต่งตั้งก่อนนะครับเพราะฉะนั้นสรุปคศห้าเลขาธิการกพฐสั่งบรรจุโดยอนุมัติกคสและพระมหากษัตริย์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนะครับไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนคศอื่นนะครับคศอื่นจะไม่ใช่สาม สามอย่างแบบนี้นะครับต่อมาครับตำแหน่งรองผอเขตนะและผอเขตที่มีวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษนะครับเช่นรองผอเขตก็วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษหรืออันดับคศสามก็ได้นะครับตรงนี้แต่ถ้าเป็นผอเขตแล้วเนี่ยจะต้องเป็นอันดับคศสี่หรือวิทยาฐานะเชี่ยวชาญนั่นเองนะครับอันนี้ก็ให้รู้ว่าอ๋อชำนาญการพิเศษก็มีนะก็คือกรณีรองผอเขตที่เป็นวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษนั่นเอง หรือวิทยาฐานะเชี่ยวชาญนะครับตรงนี้นะสำหรับรองผอเขตกับผอเขตนะครับใครเป็นคนบรรจุและแต่งตั้งครับคำตอบคือเลขาธิการกพฐมีอำนาจสั่งบรรจุ นะครับและแต่งตั้งไปด้วยเลยในคราวเดียวกัน ผิดกับคศห้านะครับถ้าคศห้านี่ต้องให้พระมหากษัตริย์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง นะครับแต่ถ้าเป็นคศสี่ลงมานะครับเช่นเชี่ยวชาญอย่างเงี้ยนะครับก็ให้หัวหน้าส่วนราชการสูงสุดนะครับนั่นก็คือท่านเลขาธิการกพฐบรรจุแล้วก็แต่งตั้งไปในคราวเดียวกันเลยนะครับ โดยอนุมัติกคสตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับเหมือนกับคศห้าคือโดยอนุมัติกคสนะ ต่อมาตำแหน่งที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วเนื่องจากผล ของการแก้ไขคำสั่งเพิ่มเติมนะครับที่ สิบเก้าทับสองห้าหกศูนย์ นั่นเองนั่นคือในวงเล็บสามแล้วก็วงเล็บสี่ที่เราจะอ่านกันต่อไปนี้นะครับอันนี้สำคัญมีการปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมแล้วนะใครที่จะเข้าสอบนะสายครูหรือสายผู้บริหารต้องจำให้ได้นะครับ วงเล็บสามครับตำแหน่งรองผอ.สถานศึกษาผอ.สถานศึกษานะครับหรือศึกษานิเทศบุคลากรทางการศึกษาอื่นในสพทหรือในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับที่มีวิทยาฐานะชำนาญการชำนาญการพิเศษและก็เชี่ยวชาญนะครับแต่เราดูที่ตำแหน่งนะอันนี้นะครับ คนที่บรรจุแต่งตั้งเดิมเนี่ยนะครับถ้ายังไม่มีการอัปเดตก็จะเป็นท่านศึกษาธิการจังหวัดนะครับสั่งบรรจุแต่งตั้งแต่พอคำสั่ง แก้ไขเพิ่มเติมคำสั่งนะครับพรบแก้ไขเพิ่มเติมคำสั่งคสชที่ สิบเก้าทับสองห้าหกศูนย์ ซึ่งมีผลบังคับใช้ไปแล้วนะครับในปัจจุบันนี้ก็ต้องเปลี่ยนแล้วละครับอำนาจการบริหารงานบุคคลนั้นไม่ได้อยู่ที่กสจแล้วแต่ถ่ายโอนไปที่อกคสเขตพื้นที่การศึกษานะครับแล้วก็ถ่ายโอนไปที่ท่านผอ.เขตแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะบรรจุแต่งตั้งรองผอ.สถานศึกษาผอ.สถานศึกษานะครับศึกษานิเทศหรือบุคลากรอื่นนะครับในสพทก็คือท่านผอ.เขตนั่นเองตรงนี้เราก็แก้ไขนะครับศึกษาธิการจังหวัดลบออกนะครับเป็นผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาหรือเขียนย่อๆว่าผอ.เขตเป็นผู้สั่งบรรจุและแต่งตั้งอันนี้ต้องไฮไลท์ไว้เลย มีแนวโน้มสูงมากที่จะออกข้อสอบนะครับตรงนี้เนี่ย อ่ะ ต่อมา โดยความเห็นชอบของใครอย่างที่ผมได้นำเรียนท่านผู้ชมไปครับอำนาจการบริหารงานบุคคลนะครับถูกถ่ายโอนจากกสจมาที่อกคสเขตพื้นที่การศึกษานะครับเพราะฉะนั้นโดยความเห็นชอบก็ต้องเป็นโดยความเห็นชอบของอกคส เขตพื้นที่การศึกษานะครับเขตพื้นที่ การศึกษา นี่ ก็จะเปลี่ยนอยู่เท่านี้ครับนะเป็นหลักนะจากเดิมศึกษาธิการจังหวัดนะครับเปลี่ยนเป็นผอ.เขตจากเดิมกสจเปลี่ยนเป็นอกคสเขตพื้นที่การศึกษาซึ่งเกิดใหม่แล้วนะครับมีจำนวนทั้งสิ้นสิบเอ็ดคนอย่างที่ผมได้อ่านในคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้ว ข้อสอบออกแน่นอนครับตรงนี้ ต่อมาอีกตำแหน่งหนึ่งนั่นก็คือตำแหน่งครูผู้ช่วยครับ ตำแหน่งครูผู้ช่วยตำแหน่งครูนะครับ หรือบุคลากรทางการศึกษาอื่นในสถานศึกษาที่ยังไม่มีวิทยาฐานะ เดิมเป็นท่านศึกษาธิการจังหวัดนะครับแต่เปลี่ยนแล้วถ่ายโอนอำนาจการบริหารงานบุคคลไปเป็นผอ.โรงเรียนอันนี้ผอ.โรงเรียนนะผอ.โรงเรียนนะครับ เป็นผู้สั่งบรรจุและแต่งตั้ง ครูผู้ช่วยแล้วนะครับตรงนี้เปลี่ยนแล้วนะโดยความเห็นชอบก็เปลี่ยนเหมือนกันครับโดยความเห็นชอบจากเดิม เอ่อเป็นกสจอันนี้ก็โดยความเห็นชอบ อกคส เขตพื้นที่การศึกษา นะครับพื้นที่การศึกษา เหมือนกับในกรณีของวงเล็บสามเลยครับเหมือนกันท่องแบบคู่ขนานกันเลยนี่คือไฮไลท์สำคัญที่เปลี่ยนในเรื่องของการถ่ายโอนอำนาจจากกสจมาสู่อกสเขตพื้นที่การศึกษา การถ่ายโอนอำนาจ ของผู้มีอำนาจตามมาตราห้าสิบสามจากกสจมาที่เขตมาที่โรงเรียนนี่คือไฮไลท์สำคัญมากและผมเชื่อว่าเป็นข้อสอบแน่นอนในครั้งหน้าไม่ว่าสนามใดก็ตามนะครับ ต่อมาครับสิ่งที่สำคัญต่อนั่นก็คือในเรื่องของการ ประเมินตำแหน่งนะวิทยาฐานะนะครับในมาตราห้าสิบห้านะครับให้มีการประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะในตำแหน่งที่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเป็นระยะระยะเพื่อดำรงไว้ซึ่งความรู้นะครับความสามารถความชำนาญความเชี่ยวชาญ นะผู้ใดไม่ผ่านการประเมินตามเกณฑ์กกสให้ดำเนินการตามนี้อันนี้ก็ออกข้อสอบบ่อยนะครับตรงนี้ต้องท่องจำไว้นะถ้าใครที่มีวิทยาฐานะแล้วแล้วถูกประเมินในปัจจุบันก็ เป็น ว พี เอ นะครับถ้าประเมินไม่ผ่าน ท่านต้องจำให้ได้นะว่าจะเกิดผลอะไรบ้าง หนึ่งคือให้มีการพัฒนา ให้ปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพก็คือถ้าไม่ผ่านประเมินวิทยาฐานะนะครับใครที่มีวิทยาฐานะแล้วก็ตั้งแต่คศสองเป็นต้นไปอ่ะนะครับส่วนครูผู้ช่วยกับครูคศหนึ่งไม่เกี่ยวนะอันนี้ก็คือ เป็นเรื่องของการประเมินวิทยาฐานะนะครับ ถ้าไม่ผ่านให้มีการพัฒนาให้ปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพนั่นก็คือเปิดโอกาสให้ นะไปพัฒนามาใหม่นะครับว่ามันมีจุดบกพร่องอะไรยังไงดูคำแนะนำของคณะกรรมการประเมิน ว พี เอ นะครับหรือ คณะกรรมการที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่เขาแนะนำเราอะนะครับว่าต้องปฏิบัติอย่างไรจึงจะพัฒนาตัวเองได้ให้ผ่าน สองถ้าเปิดโอกาสให้แล้วไปพัฒนาตัวเองแล้วแต่ยังไม่ผ่านอีกให้ทำยังไงให้ดำเนินการเกี่ยวกับการเลื่อนขั้นเงินเดือนงดเงินประจำตำแหน่งเลยนะหรือเงินวิทยาฐานะที่ได้อยู่อะนะครับ สามพันห้าร้อย นะได้อยู่นะครับ ห้าพันหกร้อย นะนะครับคูณสองนะครับฮะสำหรับคศสามนะครับคศสองก็ สามพันห้าร้อย คศสามก็ ห้าพันหกร้อย นะฮะ ส่วนค่าตอบแทนก็อีก ห้าพันหกร้อย นะก็อดหมดเลยนะครับตรงนี้ก็คือตัดแล้ว นะพัฒนาแล้วก็ไม่ผ่านนะครับ ข้อสามถ้าตัดแล้วตัดเงินวิทยาฐานะแล้วนะครับเปิดโอกาสให้ไปพัฒนาตัวเองแล้วก็ยังไม่ผ่านอีกอันนี้หนักสุดครับคือให้ออกจากราชการดังนั้นใครที่มีวิทยาฐานะตั้งแต่คศสองขึ้นไปผมขออนุญาตเรียกคศสองว่าวิทยาฐานะนะครับจริงๆมันคืออันดับ นะมันเกี่ยวข้องกับเงินเดือนจริงๆคำว่าคศสองมันคืออันดับมันไม่ใช่ชื่อเรียกวิทยาฐานะถ้าจะให้เรียกคศสองวิทยาฐานะต้องเรียกว่าชำนาญการพิเศษ ขอโทษครับชำนาญการส่วนคศสามก็คือชำนาญการพิเศษอย่างนี้นะครับแต่ภาษาพูดเราก็เรียกกันง่ายๆแบบนี้ดังนั้นใครที่เป็นคศสองขึ้นไปคศสามคศสี่คศห้าถ้าประเมินไม่ผ่านนะประเมินวิทยาฐานะไม่ผ่านหนักสุดก็คือให้ออกจากราชการ ให้ออกจากราชการไม่ใช่โทษทางวินัยนะครับไม่ใช่ปลดออกหรือไล่ออกดังนั้นถือว่าไม่ใช่ความผิดทางวินัยเพียงแต่ คุณสมบัติหรือประเมินไม่ผ่านตัวชี้วัดอะไรก็จะให้ออกจากราชการอันนี้ก็ถือว่าหนักสุดนะครับดังนั้นระวังข้อสอบเขาถามว่า ข้อใดไม่ใช่ผลของการประเมินไม่ผ่าน นะประเมินวิทยาฐานะไม่ผ่านตามเกณฑ์กกสกำหนด นะครับระวังนะครับมันมีสามข้อพอดีนะระวังโจทย์ช้อยหลอกข้อที่สี่ตรงนี้ อ่ะ พอท่องจำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไหนๆเราก็พูดถึงเรื่องผู้มีอำนาจตามมาตราห้าสิบสามไปแล้วเราก็จะมาแถมในส่วนของการประเมินครูผู้ช่วยในมาตราห้าสิบหกพรบระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสองห้าสี่เจ็ดนะครับในหน้าที่แปดสิบสองนี้นะครับส่วนหน้าที่แปดสิบเอ็ดก็เป็นเรื่องของผู้มีอำนาจตามมาตราห้าสิบสามนะครับเผื่อท่านผู้ชมยังเปิดมาและเอ๊ะอยู่หน้าไหนผอ.ก็จะได้ดูนะครับดูตามไปได้หนังสือเอกสารนี้แจกฟรีแล้ว การประเมินครูผู้ช่วยจะยึดตามหนังสือวสิบเก้า สองห้าหกหนึ่งนะครับโดยมีหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้อันนี้ก็เป็นข้อสอบพิติชาร์ตที่ออกในสายครูและสายผู้บริหารนะครับค่อนข้างบ่อยนะจะถามว่าข้อใดถูกต้องข้อใดไม่ถูกต้อง นะครับลองมาทบทวนนะครับ บรรจุแต่งตั้งในตำแหน่งครูผู้ช่วยใครเป็นคนบรรจุครับอันนี้ผอ.โรงเรียนโดยความเห็นชอบของอกกสเขตพื้นที่การศึกษาแล้วนะครับตรงนี้เปลี่ยนแล้วอัปเดตแล้วนะผมก็มาทบทวนให้ ให้เตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มเป็นเวลาสองปีพอดีเป๊ะๆไม่มีคำว่าไม่น้อยกว่าสองปีไม่เกินสองปีไม่ต่ำกว่าสองปีไม่มีอันนั้นคือช้อยหลอก ช้อยจริงๆคือ ระยะเวลาสองปีพอดีเป๊ะๆแบบนี้นะครับเวลาอ่านเราก็ระวังตรงนี้ข้อสอบชอบออกบ่อยว่าไม่น้อยกว่าสองปีหรือเปล่าหรือไม่ต่ำกว่าสองปีเอ๊ะเอายังไงกันแน่ไม่ใช่นะครับต้องสองปีพอดีเป๊ะๆโดยประเมินตามเกณฑ์กคศเป็นระยะทุกๆหกเดือนแอปจำว่าประเมินทุกเทอมนะครับเทอมหนึ่งก็ ประมาณหกเดือนนะครับนะประมาณนี้ก็คือหกเดือนครึ่งปีประเมินทุกครึ่งปีจำอย่างนั้นก็ได้นะครับจำนวนสี่ครั้งก็จะครบสองปีพอดี คณะกรรมการประเมินสามคนนะครับนะก็ประกอบไปด้วยผอ.โรงเรียนเป็นประธาน อันนี้ข้อสอบเขาสามารถถามได้ว่าใครเป็นประธานในการประเมินครูผู้ช่วยคำตอบก็คือผอ.โรงเรียนดังนั้นเวลาเราท่องตอนนี้ก็ท่องรวบไปเลยฮะผอ.โรงเรียนเป็นคนบรรจุแต่งตั้งครูผู้ช่วยเป็นเป็นประธานในการประเมิน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มครูผู้ช่วยด้วยนะครับ นั่งสองตำแหน่งไปเลย ต่อมา ก็มีตัวแทนผู้ทรงคุณวุฒิอื่นจากภายนอกสถานศึกษาเป็นกรรมการเขาเน้นย้ำคำว่าอื่นมากเลยกลัวว่าเราเนี่ยจะไปเอาคนในโรงเรียนมาเป็นเพราะฉะนั้นขอนะครับว่าให้เป็นผู้ทรงคุณวุฒิผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าต้องจบปริญญาทั้งสายนั้นทำนี้ต้องจบปโทปเอกอะไรไม่เกี่ยวก็คือให้โรงเรียนเราเนี่ยพิจารณาว่าใครล่ะที่พอจะมีความน่าเชื่อถือบ้างอ่ะแต่ละชุมชนแต่ละ สถานที่แต่ละโรงเรียนเนี่ยมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นใครที่พอเออดู น่าเชื่อถือหน่อยว่าคนนี้มาเป็นกรรมการแล้วผู้ปกครองชุมชนเขาให้ความเชื่อถือไม่ใช่ไปเอาใครมาก็ได้ไม่น่าเชื่อถือเป็นคนที่มีมลทินเสื่อมเสียมาเป็นกรรมการมันก็ดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือสำหรับครูคนนั้น นะครับหรือสำหรับโรงเรียนนั้นนะอันนี้เขาก็เลยใช้คำว่าผู้ทรงคุณวุฒิอื่นจากภายนอกอย่าไปเอาครูในโรงเรียนนะตรงนี้นะครับเน้นย้ำนะเขาบอกเลยจากภายนอก สถานศึกษา คือตั้งใจจะให้เขาเป็นคนที่อยู่ในชุมชนที่เห็นพฤติกรรมของครูผู้ช่วยคนนั้น นอกจากการเรียนการสอนในโรงเรียนแล้วที่ผอ.กับครูในโรงเรียนเห็นแล้วเนี่ยเวลาวิถีชีวิตต่างๆที่เขาอยู่นอกรั้วโรงเรียนเนี่ยเขามีพฤติกรรมอะไรอย่างไงเพราะฉะนั้น ก็ต้องเชื่อผู้ทรงคุณวุฒิที่อยู่นอกโรงเรียนมากกว่าเนี่ยอยากได้มุมมองตรงนี้มากกว่ามาสักอีกคนนึง นะครับตรงนี้ ต่อมาผู้ดำรงตำแหน่งครูในสถานศึกษาอันนี้ก็คือครูอาจจะเป็นครูพี่เลี้ยงที่เราตั้งว่าน้องใหม่คนนี้นะครูผู้ช่วยเนี่ยเขาอยู่เอกสมมติเอกคณิตศาสตร์ก็ควรที่จะให้ครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์อย่างนี้เป็นต้นนะแล้วหรือแล้วแต่ดุลพินิจของท่านผู้อำนวยการโรงเรียนแล้วกัน ก็คือเพื่อเป็นครูพี่เลี้ยงด้วยแล้วดูแลให้คำปรึกษาในเรื่องของวิถีชีวิตการดำเนินงานตามมาตรฐานตำแหน่งของครูว่าควรจะทำอย่างไรบ้างนี่ก็คือให้ครูเข้าไปอีกหนึ่งคนนะครับรวมเป็นสามคนระวังข้อสอบถามว่าข้อใดไม่ใช่กรรมการในการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มครูผู้ช่วย นะครับตรงนี้เพราะมีสามคนข้อสอบสามารถออกตัวช้อยหลอกได้อีกหนึ่งช้อยเลยซึ่งเราก็ต้องการช้อยข้อนั้นนั่นแหละ ต่อมาประเมินผ่านถ้าผ่านนะให้ผู้มีอำนาจตามมาตราห้าสิบสามอ่าตรงนี้ต้องแก้แล้วละครับ อย่างที่ผมได้นำเรียนไปว่าผู้มีอำนาจตามมาตราห้าสิบสามสำหรับครูผู้ช่วยไม่ใช่ศึกษาธิการจังหวัดแล้วนะครับไม่ใช่คนสั่งบรรจุคนสั่งแต่งตั้งแล้วแต่เป็นใครครับผู้มีอำนาจตามมาตราห้าสิบสามสำหรับครูผู้ช่วยนั่นก็คือผอ.โรงเรียนนะผอ.โรงเรียนสั่งบรรจุและแต่งตั้งนะโดยความเห็นชอบของอะไรครับ อกคส ไม่ใช่กสจเลยนะโดยความเห็นชอบของอกคส เขตพื้นที่การศึกษาตรงนี้เขียนไว้นะครับให้คล่องมือไว้เขตพื้นที่การศึกษา เนี่ย เป็นผู้ให้ความเห็นชอบในการบรรจุคนนั้นให้เป็นคศหนึ่งนะครับหลังจากผ่านไปแล้วสองปี อ้าวต่อมาในกรณีที่ไม่ผ่านแล้วผอ.ต้องยังไงบ้างล่ะถ้าครูผู้ช่วยคนนั้นไม่ผ่านการประเมินไม่ว่าครั้งใดกฎหมายเขียนอย่างนี้นะไม่ว่าครั้งใดแปลว่าไม่ต้องไปรอให้ครบสองปีแล้วค่อยไปบอกเขาว่าเอ้ยไอ้หนูไม่ผ่านตั้งแต่ครั้งแรกแล้วว่ะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคือถ้าไม่ผ่านครั้งใดเนี่ย นะครับในสี่ครั้งที่ประเมินเนี่ยให้ผู้มีอำนาจตามมาตราห้าสิบสามนั่นก็คือใครครับผอ.โรงเรียน นะครับสั่งให้ออกจากราชการเนี่ย สั่งให้ออกนะไม่ใช่ไล่ออกนะครับสั่งให้ออกเน้นย้ำอีกทีว่าไม่ใช่โทษทางวินัย นะครับแต่เป็นการขาดคุณสมบัตินะครับในที่นี้ก็คืออะไรครับขาดคุณสมบัติของความเป็นครูผู้ช่วย นะครับก็คือประเมินครูผู้ช่วยไม่ผ่านนั่นเอง อ่าก็สั่งให้ออกจากราชการก็จำอยู่ตรงนี้เพราะมันจะมากระทบด้วยผมก็เลยมาอ่านให้ท่านผู้ชมฟังใหม่แล้วก็แก้ใหม่ตามเอกสารนี้ไปเลยนะครับ ในการประเมินปีแรกวงเล็บให้ท่านรู้นะครับก็คือครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองนะ ต้องได้คะแนนประเมินไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบจำเลขหน่อยนะครับตรงนี้ก็คือออกข้อสอบเหมือนกัน ไม่ต่ำกว่าร้อยละหกสิบ ตรงนี้นะครับ พอมาครั้งที่สามครั้งที่สี่ก็คือปีที่สองนั่นแหละครับครูผู้ช่วยต้องได้คะแนนประเมินในแต่ละด้านไม่ต่ำกว่าร้อยละเจ็ดสิบเน้นย้ำว่าในแต่ละด้านนะครับไม่ใช่ว่าเป็นคะแนนถัวเฉลี่ยทั้งหมดแล้วมารวมกันนะในแต่ละด้านไม่ต่ำกว่านะครับเพราะฉะนั้นปีแรกหรือครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองจำเลขไว้ครับหกสิบ นะครับ ครั้งที่สามกับครั้งที่สี่ เจ็ดสิบครับซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยเกณฑ์ก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีเลทต่ำกว่านี้แต่ผมขออนุญาตไม่อ่านให้ฟังเดี๋ยวท่านผู้ชมจำไปนะครับตรงนี้เลทของตัวเลขนะครับร้อยละเนี่ยก็ออกสอบบ่อยนะครับเช่นถามว่าครั้งที่สองจะต้องได้คะแนนประเมินไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่โดยเฉพาะการสอบสายครูผู้ช่วยนี่ก็ออกสอบเป็นประจำนะครับหรือถามครั้งสุดท้ายของการประเมินต้องได้คะแนนไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับเราก็จำหกสิบกับเจ็ดสิบนะครับอันนี้คือปีแรกนะครับอันนี้ก็ปีที่สองนะครับ โอเคนะครับสำหรับ ผลของการแก้ไขเพิ่มเติมคำสั่งคสช.ที่ สิบเก้าทับสองห้าหกศูนย์ นะครับส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของผู้มีอำนาจตามมาตรา ห้าสิบสาม ตามพรบระเบียบข้าราชการครู สองห้าสี่เจ็ด และฉบับปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมทุกฉบับนะครับโดยเฉพาะในวงเล็บที่สามแล้วก็วงเล็บที่สี่ในเกี่ยวในส่วนที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งผู้บริหารโรงเรียนแล้วก็ครูผู้ช่วยเป็นหลักเลยอย่างที่ได้นำเรียนรายละเอียดให้ท่านผู้ชมไปแล้วในต้นคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตทบทวนเท่านี้ครับเป็นช็อตคลิปคลิปสั้นๆนะครับ